มาแล้วครับฉลาดตัวแรกอย่างเบิ้ม ยาวมากดูสุดยอด อย่างใหญ่นะครับ ก็ว่าแล้วนะครับลืมอะไรลืมเปิดคลิปนะตกไปได้ตัวแล้วเพิ่งจะมาเปิดคลิปก็ เดี๋ยวไปลุยกันเลยแดดแรงมากครับต้องปิดหน้าปิดตาโพกให้แน่นหน่อย ร้อน เสียงน้ำก็แรงมากเลย โอ้โห ตัวนี้เป็นไอ้ด้องนะ นี่ครับ จับยากน่าดูเลยลูกเทโพนะหรือไอ้ด้อง นี่ครับลูกเทโพหรือไอ้ด้องนะดูครับจุดมาเต็มหูดำมาเลย ไอ้ด้องของจริงครับมาแล้วไอ้ด้องไอ้ด้อง ไอ้ด้องไปแล้วครับหลุดกลางทางไว้ถึงกระเต่งโคตรเต็งเลย ไอ้ด้องตัวที่สองนะตัวนี้ต้องเอาให้อยู่ต้องขึ้นไปแกะไกลๆเดี๋ยวหลุดอีกครับ กะแล้วครับดูดิซิวควายตัวอย่างใหญ่เลยเล่นผมเขาแล้วปลาซิวควาย เหยื่อบอมไม่ตกประตูนู้นน่ะ ปลาช่อนอยู่ประตูนู้นเต็มเลย ประตูนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เออ
หน้าประตูหรือหลังประตูเนี่ย
นะทางนู้นในแถบนู้นนะแถบน้ำไหลอ่ะ
หน้าประตูหลังประตู
ทางนู้นดิ
หลังประตู
เออ เหยื่อจมไม่มีไง เหยื่อจมตัวเล็กๆอะปลาช่อนนู่นแหละ
หลังเนี้ยนะ
ข้างหน้าดิที่น้ำไหลอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้กองเห็นป่ะนะช็อตเมื่อกี้ล่วงต่อหน้าต่อตาเลยไอ้ด้องครับ กินมิ่นน่ะ วัดทันก็จริงนะแต่แบบไม่ได้ตัว รีบไปนะเดี๋ยวลูกอีกไอ้ด้องครับ ตัวเล็กครับรีบไปเลยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กลูกไอ้ด้อง มาอีกแล้วครับลูกไอ้ด้อง โอ้โห หลุดมืออีกแล้ว หลุดข้างหน้าอีกแล้วตัวที่สองแล้วนะที่หลุดตรงนี้ มาอีกตัวครับต้องรีบไปเดี๋ยวหลุด โอ้ ซิวควาย ซิวควายนะ เดี๋ยวเรามาตกซิวควายดีกว่าพรุ่งนี้ โอ้โหป่วนจัดๆเลยป่วนมากๆอ่ะ อยากได้ปลา วันนี้อยากได้ปลาไอ ฉลาดนะไม่ได้เลยได้ตัวเดียว ซิวควายถล่มวัดไม่ติดเลยติดไม่กี่ตัวเองเบ็ดมันใหญ่ครับ โอ้เทโพเทโพเทโพ ตัวสุดท้ายนะเหลือบมันมากัดผมก็เลยเอาเหลือบอะเกี่ยวเบ็ดเลยนี่ครับปลาซิวควายครับตัวใหญ่ด้วย สุดยอดจริงๆตัวสุดท้ายเดี๋ยวลองอีกตัวก็ได้ ตัวนี้ถือไว้แล้วก็เอา เรือไอเหลือบตกอีกตัว แล้วก็ได้มาจริงครับซิวควาย ขนาดใช้เหลือบยังตกได้อะนี่ครับ เหลือบก็คือแมงวันที่ดูดเลือดอ่ะ เนี่ย ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะแมงวันที่ดูดเลือดเอามาตกได้ด้วยปลาซิวควายครับพอแล้ววันนี้ ผู้เชียร์บุญ เดี๋ยวไปสรุปผลกันดีกว่า เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ครับแล้วไปสรุปผลข้างบน ก็มาสรุปผลคลิปนี้นะตอนแรกผมจะมาตามหาปลาฉลาด เนื่องจากคลิปที่แล้วได้ฉลาดเยอะครับ วันนี้ฉลาดไม่เข้านะเพราะว่ามันมีข่าย เลาะอยู่ข้างๆครับปลาฉลาดเลยแบบรู้ตัวไม่เข้า แต่เทโพลูกเทโพนะคือ เหลือไอ้ด้องเข้าครับนี่ครับหูดำมาเลย ยังไงก็ลูกเทโพครับอันนี้ไม่ใช่ลูกสวายไม่ใช่ลูกกระบึกไม่ใช่ลูกเทพาเพราะว่าหูดำมาเลยแล้วก็มีซิวควายนะ ตรงนี้ซิวควายตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมเอาเบ็ดปลาซิวควายมาตกดีกว่าก็เหยื่อก็เป็นกุ้งฝอยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับหนาวครับเปียก ไปแล้วครับ มาอีกแล้วครับลูกไอ้ด้อง หลุดมืออีกแล้ว